สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Fernbus Simulator ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่จำลองการขับรถบัสที่สมจริงที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมานะฮะผมเห็นว่าเกมนี้มันน่าสนใจดีก็เลยลองซื้อมาเล่นดูนะครับผมเอาละวันนี้ผมจะพาผู้โดยสารทุกท่านนะครับผมเส้นทาง Bonn - München นะครับผมเราจะสตาร์ทกันที่เมืองบอนนะครับแล้วก็จะไปที่เมืองโคโลนกันก่อนนะไปส่งผู้โดยสารนะฮะตรงนี้นะครับแล้วเราจากนั้นเราก็จะดิ่งยาวปื๊ดนี่ลงมานี่เลยนะครับไปไหนครับนี่ไปใต้นะฮะไปมุนเชียนนะหรือมิวนิกนั่นเองนะฮะรถบัสสายนี้นะครับ666นะฮะไม่รู้จะรอดไหมนะฮะมาดูกันเราผู้โดยสารทุกท่านนะ Bonn - München นะครับสาย666นะฮะเราจะเล่นกันในแบบ realistic แน่นอนเกมนี้เนี่ยมันจะจำลองการขับรถบัสในประเทศเยอรมันนะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรัฐแล้วก็เป็นชื่อเมืองอะไรของเยอรมันซะส่วนใหญ่นะครับซึ่ง เยี่ยมเลยฮะ Control Mode แน่นอน Realistic สภาพอากาศขอให้เป็นสุ่มเพราะสภาพอากาศที่ยุโรปแม่งไม่เคยเหมือนกันเลยสักวันซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเข้าเกมไปมันจะให้อะไรผมมาระหว่างฟ้าฝนเป็นใจหรือฝนตกผมไม่ทราบและเราจะไปเริ่มเล่นกันเลย โอ้ยมาแล้ว และนี่ก็คือตัวของเราทำไมหน้าเรามันทำไม หน้าเรามันเชยจังวะโอเคไปเราขึ้นรถกันดีกว่านะฮะ เอาละผมได้ลองเล่นเกมนี้มาสักพักแล้วนะฮะแล้วผมก็รู้สึกติดใจกับมันมากซึ่ง ผมใช้เวลาฝึกประมาณ3 วัน ก่อนอื่นเลยเราต้องสตาร์ทเครื่องก่อนนะฮะอันดับแรกเราต้องสตาร์ทเครื่องซึ่งผมตั้งค่าปุ่มส่วนใหญ่ไว้อยู่บน พวงมาลัยผมนะเพราะฉะนั้นผมก็จะเริ่มทำการสตาร์ทรถ ติดแล้ว วิทยุไม่ฟังได้ไหมครับปิดไปไม่เอาไม่เอาเอาละสตาร์ทรถเสร็จเรียบร้อยต่อไปเราจะต้องกดเกียร์ว่าปุ่มเกียร์มันตรงไหนวะตัว P ตอนนี้มันหยุดรถอยู่ เปิดเกียร์ N ตอนนี้เราก็ต้องเปลี่ยนเกียร์เป็น D drive เราก็จะค่อยๆเหยียบคันเร่ง เอาละฮะตอนนี้จังหวะนี้ข้างหน้าเรามีตำรวจด้วยนะฮะหวังว่าคุณตำรวจจะไม่ทำอะไรเรานะฮะเราขับอย่างถูกกฎหมายนะฮะมองซ้ายมองขวานะไม่มีรถอะไรมานะฮะเราจะค่อยๆไปจอดข้างๆคุณตำรวจนะครับโอ้โหตีวงเลี้ยวได้สุดยอดมากเลยมุมนี้ก็ระบบรถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมเพราะฉะนั้นจริงๆเราจะซื้อเกียร์แถมมาด้วยก็ได้แต่ว่า ผมขี้เกียจซื้อนะผมก็เลยซื้อแค่นี้พอนะฮะแค่นี้ก็ เหลือแหล่แล้วฮะเล่นได้อยู่แล้วฮะเฮ้ย ไม่เห็นหรือไงเนี่ย มันบอกให้ทางนี้ไว้เลี้ยวซ้ายใครสนนะหนึ่งกูผ่าไฟแดงโชว์ <laughs> ประสบการณ์การขับรถบัสของผมในเกมนี้ผมบอกเลย3 วัน โว้วผู้โดยสารทุกท่านยินดีต้อนรับครับผมมาแล้วมาแล้วนี่จอดชื่อเบรก เอาละเราลงไปรับผู้โดยสารก่อนนะฮะ ลงดิเฮ้ย ลงดิ ฮัลลี่ฮัลโหลสวัสดีครับท่านผู้โดยสารทุกท่านนะฮะว่าไงฮะ
Können Sie mein Gepäck öffnen?
อ๋อโอเคครับผมโอ้ครับท่าน เขาต้องการเอากระเป๋าเก็บนะนี่ครับเชิญครับผม มาครับขอดูตั๋วหน่อยฮะ จะไปไหนกันครับ ล็อกอินก่อนเลยรถบัสสาย 666 ของเรานะฮะเดินทางจะไปเมืองเคิร์นถูกต้องนะฮะเมืองเคิร์นเมืองโคโลนเนี่ยแหละฮะถูกต้องฮะเราจะผ่านเมืองนี้กันฮะจะไปไหนฮะดุสอะไรเนี่ยอุสดมเดี๋ยวคุณซื้อตั๋วผิดป่ะฮะเราไม่ได้จะไปเมืองนี้ฮะเสียใจด้วยฮะคุณซื้อผิดนะ ไปฮะ ป้าฮะฮะฮะ มันไฮม์ผิดแล้วป้า ไปซื้อตั๋วใหม่ ไม่ถูก สวัสดีฮะ ถูกต้องฮะ
Mahlzeit, hier ist mein Ticket.
ดีฮะ มิวนิก
Grüezi, mein Ticket.
ไปเคิร์นถูกต้องฮะ
Mahlzeit, ich benötige noch ein Ticket.
โอเคไม่มีตั๋วใช่ไหมฮะจะไปมุนเชียนถูกต้องครับสายนี้เราไปมุนเชียน เช็ค ปับเรียบร้อยฮะยินดีต้อนรับครับผม
Danke sehr.
โอเคสองท่านนี้คุณซื้อตั๋วผิดขอเสียใจด้วยนะฮะ Guten Morgen, meine Damen und Herren. Herzlich willkommen auf unsere Flixbus. Diese Fahrt, wir fahren jetzt nach München. Also erstmal nach Köln, danach fahren wir weiter nach München. Ich wünsche Ihnen eine gute Reise mit unserer Firma Flixbus. Flixbus. สายเยอรมันกูเหี้ยมากเลย ไปครับผู้โดยสารว่าไงโอ้โหนั่งกันดีนะฮะ เรียบร้อยครับผมดีมากรัดเข็มขัดให้เรียบร้อยนะฮะเราจะออกเดินทางกันแล้วนะครับผมเราจะเปิด Wi-Fi ผู้โดยสารใช้นะฮะผม เปิดครัวไว้ด้วยเผื่อจะทำกาแฟ ห้องน้ำเปิดไฟเปิดให้หมดเปิดวิทยุมันเปิดไม่ต้องแอร์ ระดับกลางพอฮะเดี๋ยวเขาหนาวไป นี่ อุปกรณ์เช็คเช็คเช็คไฟ โอเคเช็คเช็คเช็คน้ำมันเรามีเต็มถังอยู่นะตอนนี้โอ้โหพร้อมลุยมากเลยฮะ ไปฮะทุกคนแต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตดื่มน้ำสักนิดหนึ่ง โทษทีนะผู้โดยสารทุกท่าน เอว เอาแล้วคุณผู้โดยสารทุกท่านนะครับผมเราจะออกเดินทางกันแล้วนะครับโปรดรัดเข็มขัดนิรภัยของท่านให้เรียบร้อยด้วยนะฮะผมโอเคไป ฮัลโหล ฮัลโหล เลี้ยว ซ้ายโอ้โห คอมเมนต์ได้นะว่าอยากให้ผมเล่นแบบตามกฎจราจรหรืออยากจะให้เล่นแบบสไตล์ผมเองถ้าเป็นสไตล์ผมผมจะไม่จอดไฟแดงนะผมบอกกันนะผมรีบเนี่ย
Können Sie es etwas kühler machen?
ร้อนนะครับ นี่ร้อนนะ ผมมีปัญหาเรื่องนี้บ่อยมากฮะผมเล่นเกมนี้มาเนี่ยผู้โดยสารชอบบ่นว่าร้อนไม่ก็หนาวนะทั้งที่แอร์ผมปรับไปที่ระดับกลางทุกอย่างนะซึ่งแบบมันเป็นอะไรที่แบบเบื่อมากเลยนะแล้วมันทำให้ผมแม่ง เสยข้างทางไปฮะครั้งหนึ่งฮะ นี่ไงผมตีเนียนนะ <laughs> ตีเนียนนะผมอยากจะบอกเลยนะว่าประสบการณ์เกมนี้ที่ผมเล่นมาเนี่ยนะตั้งแต่วันแรกที่ผมเล่นเนี่ยจริงๆผมไม่ได้ถ่ายให้ดูหรอกนะผมอยากจะถ่ายมากเลยแต่ตอนนั้นคือผมกำลังยุ่งอยู่กับการ set up ไอ้พวงมาลัยกันอันนี้อยู่นะฮะแล้วผมเล่นแม่งยังไงไม่รู้ฮะ รถผมแม่งเสยขอบข้างทางอะแล้วมันก็ทำให้ตัวรถเนี่ยแม่งกั้นระหว่างสองทางอะระหว่างขาไปกับขากลับจนไอ้รถบอดสองฝั่งแม่งขับต่อไปกันไม่ได้คือแบบเบลอมากเลยผมรู้สึกแบบ <laughs> what the f มากเลยโอ้ไฟแดงใครสนนะไฟแดง <laughs> ก็เมืองที่เราเพิ่งจากมาเมื่อกี้เนี่ยเป็นเมืองบอนนะฮะมันเป็นเมืองที่เมืองหลวงเก่าของเยอรมันตะวันตกนะสมัยตอนที่เขายังแยกประเทศกันอยู่นะฮะแล้วก็เป็นเมืองที่มีศิลปินระดับโลกเป็นเขาเรียกว่าเป็นนักกวีชาวเยอรมันคนหนึ่งซึ่งทุกคนน่าจะรู้จักนั่นก็คือบีโธเฟนนะฮะบีโธเฟนเคยได้ยินป่ะเคยได้ยินเพลงบีโธเฟนป่ะตุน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 หรือแบบตื้อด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 ื้อผมน่าจะเคยฟังกันแหละนะฮะหรือไม่ก็ไอเพลง นะต้องเคยฟังกันอยู่แล้วนะใช่นะเป็นเมืองที่บีโธเฟนถือกำเนิดนะครับผมเมืองนั้นแหละฮะแล้วก็มันก็เป็นเมืองที่ อยู่ใกล้ๆกับเมืองผมด้วยนะฮะเมืองที่ผมอยู่นะครับผมนั่งรถไฟไป30นาทีก็ถึงในเมืองนั้นนะครับซึ่งตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปยังเมืองโคโลนนะภาษาไทยก็เรียกกันโคโลนแต่ว่าภาษาเยอรมันเขาไม่ได้เรียกว่าโคโลนเขาจะเรียกว่าเมืองเคิร์นนะครับตอนนี้เราก็ ถึงเมืองเคิร์นแล้วนะจะเห็นสะพานนะเห็นไหมฮะสะพานฝั่งหน้าตรงนู้นนะ ใช่นะฮะ เป็นสะพานที่เป็นสะพานข้ามทางรถไฟนะฮะ เป็นสะพานคนเดินด้วย เอาละท่านผู้โดยสารทุกท่านตอนนี้เรามาอยู่กันในเมืองเคิร์นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเมืองนี้มีประวัติยาวนานอันน่าสนใจอยู่นะคุณเห็น ใครโทรมาวะฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
เอาละท่านผู้โดยสารทุกท่านตอนนี้เราอยู่กันในเมืองเคิร์นนะครับหรือโคโลนที่เรารู้จักกันเมืองนี้มีประวัติที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะก็เป็นเมืองเก่าแก่ของเยอรมันนะคุณเห็นวิหารด้านหน้าตรงนู้นไหมฮะวิหารข้างหน้านั่นเนี่ยมันมีประวัติอยู่นะฮะผมเคยทำประวัติมันคร่าวๆไว้นะที่อยู่ที่ไอช่อง Production นะลองไปเปิดหาดูได้นะมันจะมีช่วงตอนหนึ่งที่ผมเล่าประวัติเกี่ยวกับไอ้วิหารนั่นนะฮะ
Es ist wirklich heiß hier drin.
ไฮส์ มึงร้อนนะวัสใจเย็นๆฮะใจเย็นๆเฮ้ยกูเลยป้ายกูขับไปไหนเนี่ยฮัลโหล แหมให้ตายนะฮะ อะไรอะ TML DHL เปล่า
Jetzt habe ich meinen Kaffee verschüttet.
มึงกาแฟคุณจะหกเรื่องของมึงฮะอะไรโอ้วิหารเคิร์นโดมผมเคยไปเที่ยวมาแล้วนะที่นู่นเป็นวิหารที่แบบ ถ้าคุณจะถ่ายรูปนี่คุณต้องเสยขึ้นไปแบบเสยแบบเสยหนักมากเลยนะผมบอกเลยเสยแบบ คอจะหักไงผมบอกเลยเอาละครับท่านผู้โดยสารทุกท่านที่อยากจะลงเมืองนี้นะครับตอนนี้เรามาถึงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมสัมภาระของท่านนะครับอย่าลืมอะไรทิ้งไว้นะครับเพราะผมจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับของที่พวกท่านทิ้งไว้นะครับผมถ้าเกิดมันมีค่าผมก็อาจจะโดไปขายต่อนะฮะเอาละท่านผู้โดยสารทุกท่านเรามาถึงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไปครับลงครับลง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  ลงให้หมดครับผมทุกคน เราเส้นทางต่อไปเราคือเราไปมิวนิกเราไปมุนเชียนนะและนี่ก็คือลูกค้าท่านต่อไปนะเดี๋ยว ขอเปิดก่อนนะฮะ สวัสดีฮะ สวัสดีครับ
Grüezi, ist das gültig?
ไปมุนเชียนใช่ครับผม
Grüezi, bitte sehr.
มุนเชียน
Vielen Dank.
yeah ไปไหนฮะ
Mahlzeit, bitte sehr.
ไปไลป์ซิกผมไปนั่งรถไฟเลยฮะ <laughs> ไม่ไปฮะสวัสดีฮะ
Wollen Sie ciao.
มุนเชียนถูกต้องครับฮัลโหล
Mein Ticket, Dankeschön.
มุนเชียน
Ciao.
ฮัลโหล
Das Ticket, bitte sehr freundlich.
Ticket
Hallo, hier ist mein vielen Dank.
Ticket bitte โอ้มีแค่นี้ใช่ไหมฮะที่เหลือไม่ไปนะฮะ Hallo liebe Fahrgäste, wir fahren jetzt nach München. Ich wünsche Ihnen eine gute Reise. Setzen Sie sich bitte auf Ihren Platz hin. Dankeschön. เอาละคุณผู้ชมตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไกลกันแล้วนะฮะตอนนี้เราแค่มาส่งเมืองใกล้ๆนะฮะแต่ตอนนี้เราจะเดินทางกันเป็นกี่กิโลผมไม่แน่ใจนะซึ่งมันยาวมากนะฮะนี่ฮะเราจะเริ่มแต่เคิร์นนะผ่านแฟรงก์เฟิร์ตนะครับแล้วก็ ลากยาวลงมานี่ครับโอ้โหไกลนะไม่ใช่ใกล้ๆนะไกลนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมดูน้ำมันแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้ยพอแหละผมเติมไปเรียบร้อย95เต็มถังไม่ต้องห่วงเพื่องานนี้โดยเฉพาะฮะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอเร่งเกียร์เป็นเกียร์5ก่อนเลยแล้วกันนะแต่ผมจะขับเบาๆนะฮะโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไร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  อะไรอะไร โอ้ลืมปิดประตู ดีจังเลยรถคันนี้มีระบบแจ้งเตือนเลย เยอรมันช่วงนี้เนี่ยเขามีนโยบาย9 ยูโรนะฮะตั๋ว9 ยูโรนะคุณจะขึ้นได้ทั้งรถบัสรถรางรถไฟรถอะไรก็ได้นะครับผมยกเว้นแต่รถไอซ์นะรถไอซ์จะเป็นชื่อย่อว่า ICE นะฮะรถ Intercity นะไอ้รถหัวจรวดนะรถพวกนั้นจะไฮโซนิดหนึ่งนะถ้าคุณไปจ่าย9ยูโรแล้วขึ้นรถคันนั้นนี่คุณโดนปรับแน่นอนนะไม่ต้องห่วงไม่เหลือมันคนละอย่างกันจะมา9ยูโรขึ้นในคันนั้นมันไม่ได้นะแต่ถ้าเป็นไอ้พวกรถรางรถบัสอย่างที่ผมนั่งอย่างเงี้ยโอ้สบายเลยฮะชิวๆฮะ9ยูโรต่อเดือน ถูกมากฮะ ผมบอกเลยว่าคุ้มสัตว์จะบอกเลย โอ้ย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 ช้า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 โอ้ย โอ้ไปครับขึ้นสะพานครับ ไป ไม่ต้องห่วงมากับผมปลอดภัยแน่นอนครับทุกคน ไม่ต้องห่วงด้านขวากับด้านซ้ายนี่เป็นแม่น้ำไรน์นะฮะ นี่แล้วทำไมกราฟิกมันดูเบลอ ปัจจุบันไม่ใช่อย่างนี้นะผมบอกก่อนนะผมไปเที่ยวมาแล้วปัจจุบันมันไม่ใช่อย่างนี้นะมันมีอะไรเจริญมากกว่านี้ในเกมนี้มันน่าจะทำมานานแล้วนะฮะมันก็ยังไม่อัปเดตสักทีนะแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดใครไปเที่ยวเนี่ยผมบอกเลยว่าสวยงามมากเลยฮะ ไฟแดงใครเขาติดกันนะไฟแดงนี่ โอ้โหเลี้ยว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 โอ้ ไงบอกแล้ว มากับผมอะปลอดภัยทุกคนแน่นอนฮะ ไปไปไปโอ้รถติดแต่รถติดติดอะไรโอ้ตำรวจสวัสดีครับ นี่เลยนี่มากับผมไม่ต้องห่วงฮะ มากับผมไม่ต้องห่วงจากว่า เฮ้ย ไป
Alles verschüttet. Danke.
ตั้งเถอะไม่เป็นไรครับพิตเตอร์เชิญ โอ้ยรถติดอีกแล้วไฟแดงมันเยอะจังวะนะ นี่เลยนี่ใครเขาติดไฟแดงกันนะ ใครเขาติดไฟแดงกันนะฮะ ไม่มี อันนี้ผมจะเล่นสไตล์ผมก่อนนะถ้าเกิดว่าคลิปหน้าอยากให้ผมเล่นอีกก็บอกได้นะฮะอยากให้เล่นสไตล์แบบเคารพกฎจราจรก็ได้นะผมจะทำให้นะแต่ถ้ามันน่าเบื่อไปผมก็จะกลับมาเป็นสไตล์ของผมเองนะถ้าใครชอบแบบนี้ก็ผมก็จะเล่นแบบนี้นะฮะผมจะไม่จอดนะไฟแดงผมบอกก่อนนะฮะ ผมจะไม่เล่นตามกฎจราจรใดๆทั้งสิ้นนะฮะน่าเบื่อนะฮะร้อนจังเลย โอ้ มันเปิดพัดลมโอ้หน้าร้อนร้อนจริงๆช่วงนี้ โอ้โอ้เฮ้ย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 
Ist das hier Alarm für Anaconda 12?
อนาคอนดาสเวิร์ฟคือเหี้ยอะไรวะ อะไรวะอนาคอนดา12คือเหี้ยอะไรวะเอาละเราออกทางด่วนกันแล้วนะมาครับ ทีนี้ละเร่งมันเลยฮะ ผมละชอบจริงๆเลยทางแบบนี้เนี่ยไปครับ ไอ้พวงมาลัยของผมเนี่ยที่ผมมีอยู่ตอนนี้เนี่ย คือมัน realistic มากเลยนะสมมติผมขับบนฟุตบาทเงี้ยที่มันมีหินแบบเยอะๆอย่างเงี้ยหรือแบบกำลังขับบนถนนเงี้ยแล้วแบบมันทางมันแบบไม่ได้เรียบอะไอ้เชี่ยมันสั่นนะผมบอกก่อนนะ คือมันสั่นตามนะเนี่ยที่ผมจับอยู่เนี่ยมันจึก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 แบบสุดยอดเลยนะ แม่ง มันสมจริงมากเลย กูจะใส่แว่นทำไม ไม่ได้ช่วยอะไรเลยแล้วแว่นขาตั้งเดียวด้วย <laughs> คืออะไร รถในเกมนี้ส่วนใหญ่มันจะอ้างอิงมาจากรถของจริงๆเลยนะแต่ว่ามันจะเปลี่ยนชื่อนะเพื่อเลี่ยงลิขสิทธิ์นะฮะ <laughs> อย่างไอ้คันหน้าเนี่ยคุณเห็นไหมไอ้นี่มันเป็นไอ้บริษัทรับส่งนะไอ้ UPS นะไอ้ UPS นะไอ้นี่มันกลายเป็น SUP ไอ้ซุปนะโอ้ไอ้ซุปไอ้ซุปกลายเป็นรถขนซุปไปแล้วฮะ ขออนุญาตนะท่านผู้โดยสารทุกท่านตะคริวกิน ผม แป๊บนึงฮะ แป๊บนึงนะฮะท่านผู้โดยสารทุกท่านผม ตะคริวกินนะแป๊บนึง ท่านผู้โดยสารทุกท่านตอนนี้เกิดเหตุขัดข้องเล็กน้อยรถเรามีปัญหาขออภัยในความไม่สะดวกนะ ขออภัยฮะ ตอนนี้เรากลับมาวิ่งได้อีกครั้งหนึ่งแล้วฮะ ขออภัยในความไม่สะดวกจริงผมรู้สึกว่าผมปวดแขนมากเลยผมไม่รู้เป็นอะไรนะ ขับรถมาน่าจะ โอ้ ผมน่าจะเริ่มเมื่อยแล้วฮะ
Oh my God, bro.
เฮ้ยเฮ้ย
Ist das hier Alarm für Anaconda 12?
ขอโทษท่านผู้โดยสารทุกท่านไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ยเป็นอะไรกันเนี่ยวันนี้บ้างท่านผู้โดยสารครับ เรามาพักเบรกกันหน่อยดีกว่านะนี่ไงนี่ไง มาฮะนะครับผมรู้สึกปวดเยี่ยวมากเลย นะขอแวะปั๊มหน่อยผมจะไม่ใช้ห้องน้ำผู้โดยสารทุกท่านนะ นี่มันร้านอาหารอะไรครับเนี่ย ฮึฟโก <laughs> ยุบ เนี่ย ยุบเนี่ยอุ้ย อุ้ย โอ้โห ไม่มีอะไรเลยครับนี่มันภัตตาคารอะไรครับเนี่ย บ้า ป้ายบอกว่าไง ไปไหน ไปมุนเชียนไปทางนี้โอเคไปมันติดอะไรมันฮะ เอ้ย เอ้า เฮ้ย เอา ไอ้รถขนส่งมึง
Hat dieser Bus keine Klimaanlage?
รถบัสนี้ไม่มีแอร์หรือไงวะ เฮ้ยนั่นมันรถฟลิกบุสบริษัทเดียวกันใช่ไหมเนี่ยเขียวๆแบบนี้ เอ้ยพวก ฮัลโหล what's up
Alles verschüttet. Danke.
อ้าวหายเลย หายเลยอะไรวะชนนิดเดียวหายเลย โอ้โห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  โอ้ โอ้ โอ้โอ้ เขาจำกัดอยู่ที่80กิโลเมตรแล้วดูผมขับ100กิโลเมตรเจริญพรนะครับ ว้าวเราเข้ามาในตัวเมืองกันแล้วมิวนิกมิวนิก มุนเชนไม่ต้องมาแซวผมนะผมจะขับไปหาใครที่นี่หรือเปล่าโอ้ ขับรถเร็วเกินกว่ากำหนดเชี่ยโดนปรับไหมเนี่ย ไม่น่าโดนนะ <laughs> เอ้ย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  นี่ไงแซงหน้าตำรวจโชว์โคตรเก่าบอกเลย <laughs> โอ้ เฮ้ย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  เมื่อกี้เหมือนผมกดปุ่มผิดป่าวะ เชี่ยเหมือนผมไปดับ กดปุ่มดับเครื่องบอกว่าเมื่อกี้ ชิบหายแล้ว โทษนะ ขอโทษ
Warum soll man sich also anschauen?
เอาละครับท่านผู้โดยสารทุกท่านที่จะ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ทำการใช้บริการของเรา ตอนนี้เราอยู่กันใน ย่านตัวเมืองของมิวนิกแล้วมันสั่นอย่างนี้ไม่ได้ ผมอยากจะขอขอบคุณ ทุกท่านที่มาใช้บริการกับเรานะครับ Nächste Station München. Dieser Bus endet dort. Wir bitten Fahrgäste auszusteigen. Vielen Dank für Ihre Reise mit Flixbus. Auf Wiedersehen. เลี้ยวโค้งตรงนี้ เงี้ยว โอ้
Sind schon da?
มุนเชน unlock เยียบคุณถึงสถานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้โดยสารทุกท่านนะ ฮ่าฮ่า อ้าว อ้าว ผู้โดยสารไปไหนอ๋ออยู่นี่ตกใจเลยด้วยนั่งมาคนเดียว <laughs> คุยกับผีอ่ะ <laughs> น่าหวังว่าคุณทุกท่านจะได้รับความสุขกันนะโอ้นี่ได้ EXP ได้อะไรมาเต็มเลยนะครับเยี่ยมครับ เรียบร้อยขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมกันมาจนจบนะครับผมหวังว่าจะชอบกันนะถ้าใครอยากดูอีกเดี๋ยวผมจะอัดมาให้ดูอีกนะฮะตอนนี้ผมเริ่มจะติดใจพวกเกมแบบนี้แล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยมาอัดให้ดูกันอีกทีนะถ้าชอบใจนะครับผมขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ